คือในฐานะผมเป็นพนักงานอัยการมาก่อนผมเห็นการผลิตสุรา ที่ไม่ได้ชอบด้วยกฎหมายก็ผลิตในบ้านครับ วัตถุ กลวยก็เป็นสังกะสีก็เป็น สกปรกเป็นสนิมบางครั้งจากการตรวจพิสูจน์สุราที่ไม่ได้รับอนุญาตนี่แหละครับ บางทีชาวบ้านก็ใส่กรัมม็อกโซน ลงไปเพื่อเร่งความ เร่งให้มันเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น ขวดเขิดก็ไม่มีการล้างทำความสะอาด ชาวบ้านข้างเคียงก็เหม็น นะครับเพราะฉะนั้น เพื่อให้ จัดงานอะไรก็ตามผมก็ต้องไปขอที่มหาลัยที่เกษตรที่บางเขนขอซื้อจากอุมาจากชาวบ้านมาจากมหาลัยนั้นมาแจกให้ชาวบ้านให้นักศึกษากินกัน ก็ ถูลูกถูกลางมันมาแล้วครับใส่ ถ้วยโถโอชามก็ไม่ได้มีการล้างเลิ้งมาแล้วครับ ที่ผลิตของก็นักศึกษาเขาผลิตนิสิตเกษตรเขาผลิตกันเอง ไม่ใช่มีขั้นตอนที่มันความสะอาดก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีการตรวจพิสูจน์ว่า สุรานั้นเป็น กี่ดีกรีเท่าไหร่นะฮะมีความ สูตรถูกต้องหรือไม่นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง
ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ผมนายท่าพิภพลิ้มจิตรกรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครนะครับในฐานะ กรรมาธิการ ในกฎหมายฉบับนี้นะครับก็เรียนชี้แจงนะครับท่าน วิรัตนะครับว่าเรื่องคุณภาพอะไรต่างๆนานาเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น เรื่องที่อยู่ใน ไม่ได้ระบุไว้ในกฎหมายนี้ก็จริงนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ ต้องตามกฎหมายอื่นแล้วก็กฎกระทรวงของทางกรมสรรพสามิตอยู่แล้วนะครับแล้วก็ท่าน สิริกัญญานะครับที่ได้อภิปรายเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับว่ากฎกระทรวงเนี่ยมีความแตกต่างกับอันนี้ยังไงนะครับก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่า เป็นกฎหมายในคนละฉบับกันนะครับกฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่จะให้ อำนาจในการไปแก้ไขกฎกระทรวงที่แก้ไขมาเมื่อวานเนี่ยเท่าที่ผมได้ดูนะครับก็ มีการปลดล็อกก็จริงอยู่ครับแต่ก็เหมือนปลดล็อกอันนึงแล้วก็ มีล็อกอีกอันนึงขึ้นมานะครับซึ่ง มีหลายเรื่องด้วยกันครับอาทิเช่น ในการ เอากำลังการผลิตของ10ล้านลิตรออกเนี่ยของเบียร์ออกเนี่ยก็ต้องไปทำเกี่ยวกับ EIA ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของการทำโรงเบียร์เนี่ย การทำ EIA หรือการประเมินผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นสำหรับโรงเบียร์ที่ไม่ขนาดใหญ่มากใช่ไหมครับ รวมถึงการยังคงเดิมอยู่ของ สุราพิเศษประเภทบรั่นดีวิสกี้ต่างๆหรือว่า liqueur เนี่ยที่จริงๆแล้วเอา liqueur เนี่ยคือเหล้าที่เอาน้ำผลไม้ไปผสมนะครับ ซึ่งตรงนี้ กฎหมายกฎกระทรวงเดิมเนี่ยคือ 30,000 ลิตรนะครับ ปัจจุบันก็ยังล็อกไว้ที่ 30,000 ลิตรอยู่ดีนะครับก็คือไม่มีการแก้ไขในส่วนนี้รวมถึงโรงงานสุราขาวขนาดใหญ่เนี่ยคือ 90,000 ลิตรต่อวันก็ยังคงเดิมนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้า ทางร่างของกรรมาธิการที่ใส่ว่าห้าม ใส่กำลังแรงม้าเครื่องจักรนะครับปริมาณอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้ เกิดเรื่องของ การปลดล็อกตรงนี้เกิดขึ้นนะครับก็คือเราจะไม่มีลำดับชั้นต่อไป อย่างกฎกระทรวงใหม่เนี่ยเรื่องเหล้าขาวเนี่ย เรื่อง ยังเหมือนเดิมนะครับคือ5แรงม้า7แรงคนเหมือนเดิมแล้วทุกคนต้อง up level เก็บเลเวลเหมือน ROV เลยครับท่านประธานก็คือ ทำ1ปีก่อนไม่ผิดซึ่งกฎหมายอื่นเนี่ยที่ไม่แก้ในกฎกระทรวงนี่ก็มากมายนะครับที่ให้ชาวบ้านต้องทำบัญชีนู่นนี่นั่นเนี่ยผมเชื่อว่านะครับใครขี่มอเตอร์ไซค์แบบผมก็จะเข้าใจว่าถ้าตำรวจเขามาเดินรอบรถเราเนี่ยรอบมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยยังไงก็ต้องผิดสักจุดซึ่งตรงนี้ล่อแหลมมากนะครับในการที่อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยใช้อำนาจ ในการที่ไม่ชอบหรือว่าอะไรเมื่อเห็นสิ่งผิดแล้วเรียกรับเงินเพื่อเป็นการต่อรองว่าคุณจะได้ไม่ต้องไปรออีก1ปีหน้าเพื่อคุณจะ up level เป็น โรงสุรากลั่นขนาดกลาง ซึ่งตรงนี้เองนะครับมัน ทำไมต้องมีครับเล็กกลางเนี่ยตรงนี้นะครับทำไมแล้วกว่าจะกลางเสร็จนะครับ กลางนี้คือทำได้ถึง49แรงม้านะครับทำเกิน49แรงม้าก็ต้องทำ 90,000 ลิตรต่อวัน นะครับตรงกลางมันหายไปไหนครับ ก็อยากเรียนตรงนี้ครับว่า นี่คือสิ่งที่ทางกรรมาธิการเราได้พิจารณาว่าอยากให้ ตัดตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ไปปลดล็อกตรงนี้นะครับที่กฎกระทรวงทั้งในอดีตตอนที่เราทำอยู่และปัจจุบันเนี่ย ยัง ตรึงและล็อกอยู่ ดังนั้นครับท่านประธานครับก็เรียนชี้แจงท่านสมาชิกครับว่าการที่เราออกกฎหมายฉบับนี้เนี่ยที่จะผ่านไปได้เนี่ยสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะมันเป็นกฎหมายที่ออกโดยสภาผู้แทนราษฎรของเราเองนะครับที่เรา มีความพิเศษกว่าประเทศอื่นที่มีคำว่าผู้แทนเนี่ยแล้วมีคำว่าราษฎรห้อยท้าย ครับผมเชื่อว่า หลายๆที่พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะเพื่อนสมาชิกก็อยู่ต่างจังหวัดก็จะทราบดีครับว่าอันนี้ก็เป็นความหวังของพี่น้องเขาเหมือนกันนะครับที่จะนำผลผลิตทางการเกษตรได้มาใช้นะครับ มันง่ายๆครับเราแค่ปลดล็อกอะไรทุกอย่างแล้วก็ ใบอนุญาตสุราก็เป็นเบียร์ก็เป็นเบียร์ใบอนุญาตสุรากลั่นก็สุรากลั่นก็เท่านั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่กฎหมายควรจะออกมาแล้วก็มันจะทำบังคับให้กฎกระทรวงเป็นแค่เช่นนั้นเองครับมันไม่ได้เป็นเรื่องอื่นที่ใหญ่โตเรื่องคุณภาพสิ่งแวดล้อมไม่ได้มีห้ามไว้ว่าห้ามกำหนด ถึงไม่กำหนดกฎหมายอื่นก็มีบังคับใช้อยู่แล้ว ดังนั้นครับก็ยังไง ก็ฝาก พี่น้องนะครับเพื่อนๆสมาชิกในสภานะครับก็ยังไงช่วย แสดง เสียงของตัวเองนะครับว่าช่วยกันปลดล็อกวันนี้ไปด้วยกันนะครับเราอาจจะคลายล็อกกันบ่อยเหลือเกินนะครับ2วันนี้เมื่อวานก็ปลดล็อกแล้วก็ล็อกอีกทีแต่วันนี้ครับเราจะปลดโซ่ตรวน แห่งนี้ไปให้ได้ครับด้วยมาตรา3ของพรบฉบับนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายวิรัต พันธุผลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทย ถ้าเรามาอ่านเฉพาะ พระบัญญัติ สรรพสามิตที่แก้ไขนะครับ ท่าน ศาสตราจารย์ดร.โกวิทท่านได้สงวนไว้ว่า <coughs> ท่านได้สงวนไว้ว่า วรรคสองนะครับ สงวนไว้ว่าการผลิตสุราเพื่อ ไม่ใช่เพื่อการจำหน่ายให้มีการควบคุมพอสมควร แล้วก็ ในฐานะที่ผม เคยเป็นอัยการมา10 กว่าปี ได้มีการพบว่าการผลิตสุราที่ไม่ได้รับอนุญาต ที่ไม่ได้เพื่อการจำหน่ายแต่ในทางพฤติกรรมมันก็มีการจำหน่ายเป็นไปคำว่าจำหน่ายเนี่ยรวมถึงการให้นะครับ นะการจำหน่ายเนี่ยมันหมายถึงการให้เฉยๆก็ถือว่าเป็นการจำหน่ายแต่ถ้ากินส่วนตัวเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่จำหน่ายนะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยเห็นว่า ในกฎกระทรวงการผลิตสุราพ.ศ. 2565 ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2556 ได้มีหมวดหนึ่ง ได้บัญญัติไว้ว่าการผลิตสุราที่ไม่ได้เพื่อการค้า โดยมีขั้นตอนต่างๆเช่น โดยเฉพาะมาตรา 7 มาตรา 8 และมีมาตราที่สำคัญคือมาตรา 10 ซึ่งได้เขียนไว้ว่าในกรณีที่อธิบดีพิจารณาแล้วเห็นว่า คำขอรับอนุญาต เป็นไปตามข้อ 7 และสถานที่ผลิตสุรา มีพื้นที่เพียงพอที่จะผลิตสุราโดยไม่ก่อให้เกิดอันตราย หรืออาจก่อเหตุเดือดร้อนรำคาญแก่ผู้อื่น และไม่ใช่สถานที่ผลิตสุราของผู้ได้รับอนุญาต ผลิตสุรารายอื่นให้มีคำสั่งอนุญาต เห็นไหมครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับ คือในฐานะผมเป็นพนักงานอัยการมาก่อนผมเห็นการผลิตสุรา ที่ไม่ได้ชอบด้วยกฎหมายก็ผลิตในบ้านครับ วัตถุ กลวยก็เป็นสังกะสีก็เป็น สกปรกเป็นสนิมบางครั้งจากการตรวจพิสูจน์สุราที่ไม่ได้รับอนุญาตนี่แหละครับ บางทีชาวบ้านก็ใส่กามกโซน ลงไปเพื่อเร่ง ให้มันเกิดปฏิกิริยาเร็วขึ้น ขวดเขิดก็ไม่มีการล้างทำความสะอาด ชาวบ้านข้างเคียงก็เหม็นนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อให้ ผมไม่ได้ขัดข้องที่ให้ชาวบ้านที่จะผลิตสุราเพื่อ ใช้เองกินเองนะครับ ตอนสมัยผมเรียนมหาวิทยาลัยเวลาจัดงานรุ่นจัดงานอะไรก็ตามผมก็ต้องไปขอที่มหาลัยที่เกษตร ที่บางเขนขอซื้อจากอุมาจากชาวบ้านมาจากมหาลัยนั้นมาแจกให้ชาวบ้านให้นักศึกษากินกัน ก็ ถูลูกถูกลางมันมาแล้วครับใส่ ถ้วยโถโอชามก็ไม่ได้มีการล้างเลิ้งมาแล้วครับ ที่ผลิตของก็นักศึกษาเขาผลิตนิสิตเกษตรเขาผลิตกันเอง ไม่ใช่มีขั้นตอนที่มันความสะอาดก็ดีสิ่งแวดล้อมก็ดีการตรวจพิสูจน์ว่า สุรานั้นเป็น กี่ดีกรีเท่าไหร่นะฮะมีความ สูตรถูกต้องหรือไม่นี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง ผมไม่ติดใจ ถ้าจะ ให้ปฏิบัติตาม กฎกระทรวง หมวดที่1ข้อ7 8 9 10 11 12ก็ไม่ได้มีการผมอ่านจากกฎกระทรวงก็ไม่ได้เป็นการ ที่จะควบคุมไม่ให้ผลิต ความจริงผมยังอยากจะเขียนมากกว่านี้แต่ว่าผมว่าเขาก็ให้ ใจกว้างพอแล้วนะครับ เขายังไม่เขียนไว้ว่า ประวัติของผู้ผลิตเนี่ย ต้องเคยต้องโทษเกี่ยวกับหรือเคยกระทำความผิดเกี่ยวกับผลิตสุราโดยไม่อนุญาตหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญ และนอกจากนี้แล้วจริงๆสุราก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งนะครับ การผลิตอาหารเนี่ย บางทีมันก็ต้องขออนุญาตเหมือนกันแต่เราไม่พูดถึงขนาดนั้นเพราะนั้นผมเห็นด้วยกับที่ท่านศาสตราจารย์ดร.โกวิท ที่ท่านได้แปลยติไว้ว่า ในแปลยติไว้ว่า การขออนุญาต กฎกระทรวงตามวรรคสองต้องไม่กำหนดเนี่ยคือการขออนุญาตออกใบอนุญาตตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไข และท่านแปลยติไว้ว่าให้เป็นไปตาม กฎกระทรวงในลักษณะที่หลักเกณฑ์อื่นในลักษณะที่ เป็นการกีดกันการค้า หรือก่อให้เกิดการแข่งขันอันนี้ก็โอเคของท่านโกวิทเนี่ยครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่หวังดีของท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับท่านก็เป็นอาจารย์มหาลัยมาก่อนนะครับ ท่านก็เห็นพฤติกรรมของการผลิตสุราที่ไม่ได้มาตรฐานก็เป็นห่วงว่าจะเกิดอันตรายต่อประชาชนเพราะฉะนั้นผมก็เห็นด้วยที่จะมีให้เป็นไปตามกำหนดใน กฎกระทรวงขอบพระคุณครับ
ครับ กรรมาธิการเชิญนะครับ